สวัสดีครับผมช่างใหญ่กำเนิดวันนี้จะมาสอนตัดผมนะครับรองทรงกลางจอนบางมาตรฐานนะ ไม่ขาวนะครับวันนี้ได้รับเกียรติจากคุณโลดนะครับ ลาดพร้าว มาเป็นนายแบบให้กับเพื่อนๆได้รับชมนะครับ วันนี้ต้องยกเครดิตให้กับลูกค้าคุณโลดนะครับถ้าคุณโลดไม่อนุญาตคลิปนี้จะไม่เกิดขึ้นนะก็เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนมีงานทำเป็นแนวทางนะครับในการเรียนตัดผมชาย นะครับแล้วก็เป็นแนวทางในการให้ประชาชนได้เรียนรู้ครับ ออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ ครับช่องทางนี้นะครับก็เป็นช่องทางที่ ให้ทุกคนนะครับ มีสิทธิ์เท่าเทียมกันในการเรียนตัดผมชายนะ ไม่ยากนะครับก็เรียนรู้กันแบบฟรีๆไปเลยนะแบบไม่มีเงื่อนไขนะครับก่อนที่จะตัดผมนะครับให้คุณหยอดน้ำมันปัตเตอร์เลียนนะครับเอา น้ำมันนะครับมาหยอดที่มุมปัตเตอร์เลียนด้านขวานะครับหนึ่งหยดตรงกลางหนึ่งหยดนะครับด้านซ้ายหนึ่งหยดนะแล้วก็เปิดนะครับบีบมุมปัตเตอร์เลียนด้านซ้ายนิดนึงนะบีบแรงๆหน่อยนะครับ ลดการสะบัดของปัตเตอร์เลียนให้น้ำมันมันน้ำมันจะวิ่งขึ้นวิ่งลงนะ มันเป็นเทคนิคนะครับและเป็นการบำรุงรักษาอุปกรณ์นะครับในการตัดผมนะ ก็ให้ลูกค้านะครับใส่หน้ากากอนามัยนะครับป้องกันตัวเองนะช่างตัดผมนะครับมีความจำเป็นนะครับที่จะต้องใส่หน้ากากอนามัยเช่นกันนะ นะครับให้ตัวเองนะครับปลอดภัยจากโควิดแล้วก็เป็นการป้องกันเศษผมนะ ฝุ่นละอองฟุ้งกระจายด้วยหาแอลกอฮอล์นะครับเข้มข้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับหลับตาครับคุณลุงแล้วก็ฉีดพ่นนะครับไล่โควิดนะครับ ก่อนที่ลูกค้าจะเดินเข้ามาช่างใหญ่ได้ทำการฉีดไปแล้วแหละนะครับแต่เราต้องฉีดพวกหวีพวกผ้าคลุมซอยนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับที่มัน ต้องสงสัยนะ นะครับหลักของการออกแบบดีไซน์ง่ายๆนะครับรองทรงกลางนะครับ ก็ไม่เกินอะไรไม่เกินจุดขมับนะตรงนี้ประมาณนี้นะครับ ความขึ้นไปประมาณเท่าไหร่ ไม่เกินหนึ่งหน้าหวีนะครับ วาดลงไปนะครับ อยู่ระดับกลางใบหูนะกรอบทรงนะ จุดที่หนึ่งนะครับเนี่ย ตัดเลย นะครับ หนึ่งสองสาม นะครับ ขมับอยู่นี่นะครับไม่เกินนะ เราจะตัดอยู่นี่ นะครับ นะครับ หนึ่งแนบสองยก สามรอย พลิกหวีลงครับ เก็บขอบเก็บเหลี่ยมไปด้วยนะครับ นะครับ บริเวณครับ จุดจรนะครับพลิกหวีกลับมา นะครับตรงนี้นะครับตวัดออกนิดเดียว นะครับ วิ่งไป ใช้มุมเลี้ยวด้านขวานะครับเลี้ยว นะครับตลอด คว่ำไปเลี้ยวลงนะครับ คว่ำหวีลงใช้มุมเลี้ยวด้านขวา จุดที่สองนะครับกดหูลงนะครับเราตัดบนอะไรบนหูเนี่ยบิดเอาปิดปิด ปิดหวีเล็กน้อยแล้วก็ไถครับ กดหูลงตัด บิดหวีเล็กน้อยแล้วก็ไถ จังหวะที่หนึ่งแนบสองยกสามรอยพลิกหวีลงนะครับ นะครับ ครับ ตักบิดหวีออก แล้วก็ไถนะครับ หลังไม่หูก็ไถ ไถขึ้นไปนะครับ ผมใช้มุมเลี้ยวด้านขวานะครับไถ หวีที่วิ่งตามสันหวีเลยนะ ปัตเตอร์เลียนครับพูดผิด ปัตเตอร์เลียนวิ่งตามสันหวีไปเลย นะครับ ไล่มา ผมมันจะอยู่หลังใบหูเห็นไหม ศีรษะของคุณลูกค้าจะเป็นหลุมตรงนี้ นะครับแล้วก็อะไร คว่ำปัตเตอร์เลียนลงครับ พับหูลงไปข้างหน้าแล้วก็คว่ำเอียงไถ นะครับ ไถ หนึ่งแนบสองยกสามรอยพลิกหวีลง ไล่ขึ้นไปหนึ่งสอง สามพลิกหวีลง เริ่มตวัดขึ้น เก็บตีนผมออก นะครับกรอบทรงต้องอยู่นี่ กลางใบหูนะครับ ตักบิดออกไถหนึ่ง สอง สามพลิกไปลง หนึ่งสองสามพลิกไปลง นะครับ หนึ่งสองสามพลิกไปลง เก็บครับเอียงเอียงหวีเข้าไป อย่าลืมบิดหวีออกด้วยนะ บิดหวีออกเพื่อรักษาความทุยนะครับ เห็นไหม บริเวณจุดท้ายทอยนะครับเนี่ย อันนี้ก็ตวัดขึ้น นะครับ พลิกไปลง มาเรื่อยๆครับ หนึ่งสองสามพลิกไปลง อย่าลืมบิดปลายหวีออกเล็กน้อย ผมใช้มุมด้านขวาเดินนะครับเดินไปเรื่อย เดินไปหน้าครับ ตวัดขึ้น สำหรับมือใหม่มันจะงงนิดนึงว่าว่าเอ๊ะมันนวลหรือยังนะครับมัน ได้หรือยังมันจะมองลำบากเพราะว่าผมมีสามสีแล้วเนี่ย มีดำมีขาวน้ำตาลนะครับ เดินไปเลย แต่ถ้าเรามีความชำนาญเราจะเดินไปเลยนะครับ เลยหวีสอยออก นะครับกรอบทรงก็ยังอยู่ นะครับ กดหูลงนะครับตักแล้วบิดออกเล็กน้อยแล้วไถ ตัก สองสาม คว่ำไปเลื่อนลงนะครับไถ ใช้มุมเลื่อนด้านซ้ายนะครับวิ่ง วิ่งตามตีนผมเลย ไถ ไถกลับมายังได้เลยนะครับไถเลย คว่ำไปลง แล้วก็ไถ ข้างล่าง ข้างล่างทำยังไง ข้างล่างก็ตวัดออก ใช้มุมเลื่อนเลี้ยว มือขวาเลี้ยวเลยหวีก็สอยออกเลย คว่ำหวีลง ตัวนี้เหลี่ยมใช่ไหมมีเหลี่ยมใช่ไหม บิดท้ายออกหนึ่ง สองสาม ถอย มาดูเหลี่ยมตรงนี้ครับเนี่ย ดูเหลี่ยมตรงนี้เห็นไหม บวมๆนิดนึงตรงนี้นะครับไล่ออก ถ้าดูผ่านกระจกมันจะเห็นนะลบออก ตรงนี้ครับ เหลี่ยมหายแล้วตรงนี้นิดนึงเห็นไหม มันยังมีอยู่นิดหน่อยเก็บเก็บออก สำคัญมากนะเหลี่ยมตรงเนี้ย เก็บกันไม่ค่อยได้กัน ไม่รู้เทคนิคไง นี่ช่างใหญ่ก็สอนหมดเปลือกแล้วเนี่ย นะครับเกาๆออกความปฏิเสธเกาๆออก นี่ถึงหายแล้ว นี่ครับ ศีรษะแต่ละท่านไม่เหมือนกันนะ นะครับ มันจะมีงานแก้ให้เราได้แก้แก้ไขสถานการณ์อยู่ตลอดเวลานะ ตัดร้อยทรงก็มีให้แก้ร้อยทรง แก้ปัญหาให้ลูกค้านะ ปัญหาอะไรพวกหัวแบนหัวเป็นหลุมเป็นบ่อพวกเนี้ย ตรงนี้บวมอยู่มองเห็นไหมเนี่ย บวมอยู่ก็ไล่มา ใช้มุมด้านขวา ขวาขวาขวาแล้วก็อะไร แล้วก็ซ้ายเห็นไหม มันจะมีทั้งซ้ายทั้งขวานะ บริเวณนี้นะครับอย่างที่ต้องต้องเก็บออกนะ ยกผมเก้าสิบองศานะครับแล้วก็ค่อยปาดออก มิลสองมิลสามมิลครับ ดูดีๆนะครับ ค่อยๆลบออก แล้วค่อยๆเกานะครับ ค่อยๆเกานิดหน่อย ลบเหลี่ยมลบขอบออก ถ้าเราไม่เกาออกนะครับแล้วก็ใช้อะไร ใช้หวีในการอะไรเก็บขอบเก็บเหลี่ยมนะ นะครับ อย่าให้เป็นข้อเป็นขั้นนะครับ อย่าให้เป็นกะลาครอบนะ ตัวไหนไม่สวยแล้วก็แต่งแต่ง ต้องสงสัยว่าตัวไหนมันดำมันเข้ม มันมีความดำความ dark แต่เป็นดำของอะไรของ ของเส้นผมของลูกค้านะ นะครับ แล้วก็พยายามตัดให้มันจุดดำให้มัน สั้นลงไปประมาณทั้งมิลสองมิลนะ นะครับ ก่อนที่เราจะฉีดน้ำซอยผมนะ ผมแนะนำให้เอาแป้งนะครับมาทา มาทาบริเวณท้ายทอยลูกค้าก่อน เพื่ออะไรครับเพื่อให้ลูกค้า หายคันคันคอนะ คือก่อนที่เราจะฉีดน้ำ ลูกค้าตอนนี้เริ่มจะคันยุบยิบยุบยิบยุบยิบบริเวณหน้าผาก หลังใบหูนะครับบริเวณไหนคอนะครับ นี่คือสไตล์ของช่างใหญ่นะ คือจะต้องมีการทำความสะอาดให้ลูกค้าสบายคอก่อน นะครับใครจะเอาไปปฏิบัติตาม ก็ไม่สงวนลิขสิทธิ์นะ นะครับมันเป็นวิธีของช่างใหญ่เอง เพราะช่างใหญ่อยากให้ช่าง นะครับปัดเสร็จผมออกให้สะอาดนะมันจะได้ไม่คันคอนะก่อนจะตัดซอย บริเวณท้ายทอยนะสำคัญนะเนี่ย ผมมัน ไต่ไม่หมดนะแล้วก็ตวัดออก นะครับตวัดออก เห็นไหม ตวัดออก บริเวณนี้นะจะกันขอบนะครับ หรือไม่กันขอบก็สุดแล้วแต่ไปคุยกับลูกค้านะ นะครับ ด้านหน้านะครับผมของ ผู้สูงอายุนะครับ หรือว่าลูกค้าที่มีความอะไร ผมบางอะไรเงี้ยแล้วก็อะไร แล้วก็ตัดออกนิดหน่อยพอ นะครับลูกค้าเขาสันนิษฐานไว้เลยว่าเขาไม่อยากได้สั้นหรอก แล้วก็เล็มมานิดเดียวก็ขออนุญาตเล็มมานิดนึงนะครับคุณลุงเล็มนิดเดียวเนี่ย ไม่ต้องเยอะนิดเดียว นะครับเพราะอะไร ถ้าถ้าตัดสั้นไม่ได้นะมันกรอบทรงเพราะกรอบทรงมันต่ำอยู่นี่ ถ้าตัดสั้นไม่เหมาะนะครับทีนี้ก็ตัด over sitcom cut ขึ้นไปเลย นะครับมาดู over sitcom cut เห็นไหมผมที่มันอะไร เลยเลยกรอบทรงมันก็ตัดขึ้นมา หนึ่งสองสามสี่พลิกวิลง นะครับไปรอบหัวอะไรอย่างเงี้ย หนึ่งสองสามสี่ นะครับ ไปรอบหัวนะครับรอบศีรษะเลย มันถึงจะหมดนะ ข้างหน้าก็ตัดพอยออก วันนี้เอาสั้นไหมครับ หรือเอานิดเอานิดหน่อย
นิดหน่อยครับ
นิดหน่อย ให้เหลือไว้สักสามนิ้วนะ แล้วยกขึ้นมานะครับ นับครับหนึ่งหนึ่งสองสามเลยสามนิ้วตัดออกไปเลยนะครับหนึ่งแถวที่หนึ่งแถวที่สองนะครับ แถวที่อะไรแถวที่สามนะครับ แถวที่สี่นะครับโน้มไปข้างหน้าเล็กน้อยแล้วตัดเลย หนึ่งสองสามนะครับ แล้วก็อะไร คีบผมนะครับโค้งนิ้วตามรูปศีรษะวัดเท่าไหร่ สามนิ้วเหมือนกันรอบศีรษะเลยนะครับ เลยสามนิ้วตัดออก โค้งนิ้วทำรูปศีรษะ ซอยแบบอะไร ซอยให้เข้ารูปเข้าทรงตกแต่ง นะครับ ด้านขวาสามนิ้วเหมือนกันนะครับเนี่ย เลยสามนิ้วตัดออก ครับมาดูด้านล่าง โค้งนิ้วทำศีรษะนิดนึงนะ ฟันปลาต้องใช้ไหมศีรษะนี้ไม่ต้องนะ นะครับศีรษะนี้ไม่ต้องใช้ฟันปลา นะครับถ้าจะสั้นก็สั้นไปเลยนะครับซอยสั้นไปเลยให้เหลืออยู่หนึ่งนิ้วสองนิ้วสองนิ้วครึ่งก็แล้วสุดแล้วแต่นะ รูปทรงครับความยาว รองทรงกลางนะครับจอนบางมาตรฐานนะ ก็มีความบางไม่ขาวนะครับบริเวณล่าง จะเป็นรองหวีนะครับดูความทุยระดับกลางใบหูนะครับไม่สูงนะ กลางใบหูตรงนี้นะครับ โอ้ความความยาวโอเคไหมครับ หรือจะเอาสั้นกว่านี้ก็ได้ ก็ขึ้นเป็นทุยสูงก็ได้เนี่ย ข้างๆเอาเท่าเดิมก็ได้เนี่ยยังขยับได้อีก สุดแล้วแต่ลูกค้าจะสั่งนะ เอาชอบแบบนี้ใช่ไหมครับ
อืม
ได้นะ โอเค ให้ชอบชอบให้ผมลงใบมีดโกนไหม ลงใบมีดโกนขอบขอบชอบไหมหรือชอบเป็นธรรมชาติ
เป็นธรรมชาติ
ปัตเตอร์เลียนไถก็พอนะ เดี๋ยวเอาไปเดี๋ยวไปสระผมกัน ครับหลังจากสระเสร็จแล้วก็เอามาเป่าแห้งนะ ไม่ต้องไดอะไรมากมายนะครับสำหรับผม ผมบางนะครับเราเป่าให้แห้งให้ศีรษะ ไม่เกิดความชื้นนะครับไล่ความชื้นออกนะครับไล่น้ำออกนะ นะครับ เป่าลมอุ่นๆนะครับไม่ต้องเป่าแรงนะ ผมผู้ใหญ่ผมผู้ใหญ่ก็ต้องนะครับเป่าเบาๆ นะครับเราก็เป่า เป่าผมนะครับถามถามหาลูกค้าเป๋ข้างไหน ลูกค้าเป๋นะครับขวาไปซ้าย
เดี๋ยวไปด้านซ้ายนะ
อืมครับก็เป่าครับตาม
อ๋อด้าน
เป่าไปตามเป๋ทิศทางของลูกค้าต้องการนะ นะครับ ตอนนี้ช่างอู้ก็ไดนะครับ ได้ยกโคนนิดหน่อยนะ หวีลงไปแล้วก็ดึงกลับมาเล็กน้อย ครับ นะครับหลังจากเราเป่าแห้งเสร็จแล้วนะ มันจะมีเหลี่ยมมีขอบตรงนี้นะครับซึ่งเราจะต้องเก็บนะ เป็นช่างตัดผมนะครับเราต้องเก็บให้หมดเลยนะ เก็บยังไงนะครับเนี่ย นะครับนอนหวีนะครับก็ค่อยไล่ออกนะ นะตรงนี้ เราจะใช้ปัตเตอร์เลียนก็ได้เราใช้กรรไกรก็ได้นะ แต่ปัตเตอร์เลียนมันจะเร็วกว่านะครับแล้วก็มันจะ ถ่ายได้นะ ถ่ายได้ต่อเนื่องครับ แล้วก็มีการเก็บขอบเก็บเหลี่ยมออกนะ เห็นเหลี่ยมไหมตรงนี้ ตรงนี้นะครับ บอกนิดนึงครับ ถ้าความแบบนี้แล้วเกานะครับ พอลดความฟูออก หายแล้วตรงนี้หายแล้ว นี่นะครับ ตรงข้อต่อตรงนี้ตรงเหลี่ยมตรงมุมนะครับ นักเรียนใหม่หรือว่าช่างตัดผมมือใหม่ทำไม่ได้นะ นะครับ นะครับตัดนิดๆหน่อยๆ เหลี่ยมตรงนี้นะครับ
ก็ได้ค่ะ ดีอยู่นะ แต่แต่ได้ได้ ตอนแรกมันไปขึ้นแต่ทางนี้มัน เดี๋ยวต้องคน อ๋อ เขาแยกกัน
หมดนิดครับโอเค ค่อยๆเก็บเอานะ นิดนึง มันต้องสระผมนะครับแล้วมาเป่ามันจะเห็นนะ ผมถึงจะดีดตัวมาให้เห็นนะครับ นะครับแล้วก็อะไรกำปัตเตอร์เลียนให้มั่นคงนะ แล้วค่อยๆเกาออกนะครับ ค่อยๆเกาออก เกาเกาออก ค่อยๆเก็บออกนะ ใจเย็นๆ บริเวณนี้นะครับ มันเหมือนผมตัดง่ายนะตรงนี้ แต่จริงๆอ่ะ ง่ายมากๆเพราะอะไร ถ้าเรารู้หลัก เรามองเห็นอยู่แล้วนะครับตรงนี้ขมับ มีเหลี่ยมมีมุมนะครับตรงนี้ที่บอก ครับ แล้วก็เกาออกบริเวณนี้ นิดเดียว แล้วก็แอบมองกระจกแป๊บเดียว แล้วก็ดูนะครับ balance ซ้ายขวาเนี่ยซ้ายขวานะสวยไหม มีบานตรงไหนไหมตรงไหนมันหนาตรงไหนมันยาวนะครับ พยายามลบออกนะ กันขอบนะครับ เหลืออยู่สองสามเส้น สองสามเส้นก็ต้องตัด ทีนี้ก็หาแว็กนะครับหอมๆดีๆมาใส่ให้ลูกค้านิดหน่อยนะ ควักออกมาสักเม็ดถั่วเขียวนะครับแล้วก็นวดไปฝ่ามือนะครับแล้วก็ เป๋ๆเป๋ข้างนี้นะครับ นะครับจัดทรง เป๋ไปนะครับเป๋ไปทางนี้นะครับ ให้มันเข้ารูปเข้าทรงหน่อยนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับคุณโรจน์ลาดพร้าวที่อนุญาตให้ ช่างใหญ่ถ่ายวิดีโอสอนผมลง YouTube นะครับเพื่อเป็นวิทยาทานธรรมทานนะ ขอให้อานิสงส์ตรงนี้ขอให้คุณลูกค้าอายุมั่นขวัญยืนนะครับกินอิ่มนอนหลับรอดพ้นจากโควิด สิบเก้า ก็ขอให้ ร่างกายแข็งแรงนะครับ อายุตอนนี้ก็ต้องการอะไรสุขภาพสำคัญนะอยากจะหนุ่มอีกสักครั้งหนึ่ง อยากจะย้อนอดีตไปให้อยากจะอยู่สักสามสิบนะ นะครับก็ขอให้ทุกคนนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย นะครับชื่อว่ารองทรงกลางนะครับทุยกลางไถแบบ จอนบางมาตรฐานนะหรือว่านวลกลืนเป็นธรรมชาตินั่นเอง นะครับหวังว่าทุกคนทำได้อยู่แล้วแหละ นะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับคลิปหน้า เจอกันใหม่นะครับคลิปนี้สวัสดีครับ